แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สำคัญตอนนี้เฮามีการพูดคุยและก็รณรงค์ว่าอ่ะอย่าลักลอบไม้เด้อพี่น้องประชาชนอย่าไปเฮ็ดเด้มันบ่ดีแต่ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ค่ะในพื้นที่นะคะเพิ่นร่วมขบวนการการลักลอบตัดไม้พะยูงตอนนี้ค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพิ่นเตรียมเลยค่ะสั่งลงโทษหนักหลังพบเจ้าหน้าที่ที่ร่วมขบวนการในเทื่อนี้ซึ่งเป็นจังไดไปเบิ่งกันแน่ค่ะ นายอรรถพลเจริญชันษาค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยค่ะจากรายงานของนายณฤพลทิพย์มนทาผู้อำนวยการสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าถึงเหตุการณ์จับกุมขบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่สามได้นำกำลังบูรณาการรวมกับชุดปฏิบัติการปราบปรามการเฮ็ดความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์มีทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญกอรมนจังหวัดสุรินทร์ค่ะและศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์เพิ่นได้มีการเข้าตรวจสอบพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญบริเวณบ้านกะเลงเวกค่ะตำบลเทพเทพารักษ์อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์หลังจากเพิ่นได้รับแจ้งค่ะจากสายข่าวถึงการลักลอบตัดไม้หวงห้ามมูลค่าสูงหรือว่าไม้พะยูง จากการปฏิบัติการเทื่อนี้ค่ะพบเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่พบไม้พะยูงสองท่อนนะคะมูลค่าหลายแสนบาทเลย ต้องบอกว่าไปพบจังใดเพราะว่าซุกซ่อนอยู่บริเวณฐานปฏิบัติการกะเล่งเวกนะคะคณะเขาจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยอาศัยความชำนาญในการใส่เส้นทางในพื้นที่ค่ะหลบหนีเจ้าหน้าที่ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ย่อท้อเด้ค่ะเพิ่นก็ติดตามแล้วก็สืบหาข้อมูลจนพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญหนึ่งนายนี่นะคะตรงนี้คือ พ่อยแล้วก็หมายเหตุไว้เลย ทราบชื่อนั่นก็คือนายสายชนจึงได้นำนายสายชนนี่ค่ะมาสอบสวนขยายผลนายสายชนนะคะให้การซัดทอดไปถึงผู้อื่นอีกสามคนนำกันที่ร่วมขบวนการซึ่งร่วมผู้กระทำผิดจำนวนสี่คนเป็นเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจำนวนสองคนค่ะและก็ชาวบ้านในพื้นที่อีกสองคนตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ที่มีการจับกุมเพิ่นก็กำลังรวบรวมข้อมูลและก็หลักฐานในการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดทางด้านนายอรรถพลเจริญชันษาค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพิ่นก็ได้สั่งการเลยค่ะสั่งการด่วนนะคะให้ลงโทษให้หนักที่สุดเนื่องจากพบว่าส่วนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดในเทื่อนี้ซึ่งนโยบายของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เจ้าหน้าที่เองต้องเป็นผู้ป้องกันเบิ่งแย่งพื้นที่ปราบปรามการเฮ็ดผิดเกี่ยวกับป่าไม้และก็ป้องกันการบุกรุกการลักลอบตัดไม้ในเทื่อนี้แต่ว่าขันมาเป็นผู้เฮ็ดผิดก็ต้องถูกลงโทษตามกฎระเบียบต่อไปนั่นเองค่ะ